เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องเล่าหลอน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมผีไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องผีจากประสบการณ์จริง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเล่าเรื่องผี เครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟังเรื่องผีก่อนนอน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องเล่ากลางคืน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมซอยลึกลับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมคืนฤดูร้อน คืนฤดูร้อนร้อนระอุที่เปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอดกาล คืนนั้นอากาศร้อนจนลมหายใจเหมือนติดไฟ เหงื่อไหลตามแผ่นหลังแม้ฉันจะยืนนิ่ง ถนนซอยแคบเงียบผิดปกติ ไฟถนนกระพริบเหมือนกำลังจะดับ กลิ่นยางมะตอยร้อนผสมกับกลิ่นสนิม ทำให้ลำคอแห้งและขม เสียงจักจั่นดังไม่หยุด แต่กลับทำให้ความเงียบยิ่งน่ากลัว ฉันรู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลัง ทั้งที่เมื่อหันไปก็ไม่เห็นใคร ลมร้อนพัดผ่านต้นไม้ ใบไม้เสียดสีกันเหมือนเสียงกระซิบ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหู มือสั่นโดยไม่มีเหตุผล แสงไฟจากหน้าต่างบ้านหลังหนึ่งเปิดขึ้นทันที เงาดำยาวทอดผ่านพื้นถนน ฉันก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว รองเท้าเหยียบของเหลวอุ่นที่พื้น กลิ่นคาวลอยขึ้นมาทันที ท้องไส้บิดเกร็งด้วยความตกใจ เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามา จังหวะนั้นไม่ใช่ของฉัน ลมหายใจแผ่วเบาอยู่ข้างหู อุณหภูมิรอบตัวลดลงอย่างผิดธรรมชาติ ผิวหนังฉันขนลุกทั้งที่อากาศยังร้อน เงาดำขยับเข้ามาใกล้ แสงไฟถนนดับลงในพริบตา ความมืดกลืนทุกอย่าง ฉันพยายามร้องเรียกเสียงออกมา แต่เสียงกลับหายไปในลำคอ มือเย็นเฉียบแตะที่ข้อมือฉัน แรงบีบแน่นขึ้นเรื่อยๆ ในวินาทีนั้นฉันรู้ว่า คืนนี้ยังไม่จบตรงนี้ มือเย็นเฉียบยังคงบีบข้อมือฉัน แรงกดนั้นหนักแน่นเหมือนต้องการยืนยันการมีอยู่ ผิวหนังบริเวณที่ถูกจับเริ่มชา ความรู้สึกค่อยๆเลือนหายไป ฉันพยายามดึงมือกลับ แต่ร่างกายกลับไม่ตอบสนอง เสียงลมหายใจนั้นชัดเจนขึ้น ช้าลึกและใกล้จนรับรู้ได้ถึงความชื้น กลิ่นอับชื้นคล้ายห้องปิดตาย ลอยเข้ามาในโพรงจมูก อากาศรอบตัวเหมือนถูกบีบอัด การหายใจกลายเป็นเรื่องยาก เงาดำเริ่มมีรูปร่าง แต่ยังไม่ชัดเจนพอให้จำแนก ฉันมองเห็นเพียงเส้นขอบที่บิดเบี้ยว เหมือนภาพสะท้อนในกระจกแตก เสียงจักจั่นหยุดลงพร้อมกัน ความเงียบเข้าครอบงำทุกสิ่ง แม้แต่เสียงหัวใจของฉัน ก็เหมือนถูกดูดหายไป แรงบีบที่ข้อมือคลายลงชั่วขณะ ก่อนจะเปลี่ยนเป็นการดึง ร่างฉันถูกกลากไปข้างหน้า รองเท้าถูไปกับพื้นถนนอย่างไร้การควบคุม ผิวถนนที่ยังคงร้อน เสียดสีกับผิวจนแสบ ฉันรู้สึกถึงหินกรวดบาดผ่าน ความเจ็บปวดปลุกสติขึ้นชั่วครู่ สายตาฉันกวาดมองรอบตัว พยายามหาแสงสว่างใดก็ตาม บ้านทุกหลังปิดเงียบ หน้าต่างมืดสนิทเหมือนไม่มีใครอยู่ เสียงโทรศัพท์ในกระเป๋าสั่นขึ้น แต่ฉันไม่สามารถขยับมืออีกข้างได้ แรงดึงพาฉันเข้าไปในตรอกแคบ ที่ไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อน ผนังทั้งสองข้างสูงชัน กลิ่นอับชื้นรุนแรงขึ้นทุกก้าว หยดน้ำไหลลงจากผนัง ตกกระทบไหล่ฉันเป็นระยะ อุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็ว ผิวหนังเริ่มเย็นจนสั่น เงาดำหยุดลงกระทันหัน ฉันคือบชนเข้ากับแผ่นหลังที่เย็นเฉียบ เสียงบางอย่างดังขึ้นจากด้านหน้า เหมือนโลหะเสียดสีกัน แสงสีแดงสลัวปรากฏขึ้น เผยให้เห็นพื้นผิวครุขระของผนัง ฉันมองเห็นรอยขีดเขียน สัญลักษณ์ที่ไม่คุ้นตา บางรอยเหมือนถูกข่วนด้วยเล็บ บางรอยคล้ายคราบแห้งเกาะติด ลมหายใจของฉันเริ่มถี่ อกแน่นเหมือนถูกกดทับ เงาดำค่อยๆหันมา ใบหน้าอยู่ใกล้จนฉันต้องกลั้นหายใจ ดวงตานั้นไม่มีแววสะท้อน มืดลึกเหมือนหลุมที่ไร้ก้น กลิ่นคาวชัดเจนขึ้น จนทำให้คลื่นไส้ ริมฝีปากของมันขยับ แต่ไม่มีเสียงใดออกมา ฉันรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือน เหมือนพื้นใต้เท้ากำลังขยับ ผนังรอบตัวเริ่มสั่นไหว ฝุ่นร่วงลงมาเกาะเส้นผม เสียงบางอย่างดังจากใต้ดิน ต่ำลึกและต่อเนื่อง เงาดำปล่อยข้อมือฉัน แต่กลับวางมืออีกข้างบนไหล่ ความเย็นแทรกซึมเข้าสู่กระดูก ร่างกายแข็งเทื่อ ภาพในหัวเริ่มพร่า เหมือนความทรงจำถูกดึงออกทีละชิ้น ฉันเห็นภาพถนนเส้นเดิม เห็นไฟถนนที่เคยกระพริบ เห็นตัวฉันยืนอยู่ตรงนั้น แต่ไม่มีเงาดำข้างกาย เสียงในหัวเริ่มซ้อนกัน กระซิบถี่ขึ้นเรื่อย ไม้ยมก ถ้อยคำไม่เป็นภาษา แต่กลับเข้าใจอย่างประหลาด ความรู้สึกว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ของมนุษย์ ชัดเจนขึ้นทุกวินาที แสงสีแดงเริ่มกระพริบ เหมือนหัวใจที่กำลังเต้น เงาดำขยับถอยหลัง เปิดทางไปสู่ความมืดด้านใน ลมเย็นพัดออกมาจากช่องนั้น พาเอากลิ่นเก่าแก่และชื้นแฉะ ฉันรู้สึกถึงแรงดึงดูด เหมือนบางสิ่งกำลังเรียก เท้าของฉันก้าวไปข้างหน้าเอง ทั้งที่จิตใจต่อต้าน เสียงฝีเท้าดังสะท้อน ก้องไปทั่วตรอกแคบ ความมืดด้านหน้าลึกขึ้น กลืนแสงสีแดงจนแทบไม่เหลือ ฉันรู้สึกว่าลมหายใจ ไม่ใช่ของฉันเพียงคนเดียวอีกต่อไป อากาศเคลื่อนไหวรอบตัว เหมือนมีสิ่งมีชีวิตจำนวนมาก ผิวหนังฉันรู้สึกถึงสายตา มองมาจากทุกทิศทาง เงาดำยังคงยืนอยู่ด้านหลัง แต่ฉันรับรู้ว่ามันยังไม่ใช่เพียงหนึ่งเดียว เสียงกระซิบเริ่มชัด ใกล้จนแยกไม่ออกว่าอยู่ในหัวหรือรอบตัว ก้าวต่อไปของฉันนำพาเข้าสู่พื้นที่ที่ไม่ควรมีใครรู้จัก และฉันรับรู้ได้ชัดเจนว่า คืนฤดูร้อนนี้ยังคงเดินหน้าต่อไป ฉันหยุดก้าวเดินในที่สุด ไม่ใช่เพราะความกล้า แต่เพราะร่างกายไม่อาจไปต่อ ความมืดตรงหน้าค่อยๆจางลง แสงแรกของเช้าวาดเส้นบางบนพื้น เสียงจักจั่นกลับมาอีกครั้ง เหมือนไม่เคยมีสิ่งใดเกิดขึ้น เงาดำรอบตัวเลือนหาย อากาศอุ่นของฤดูร้อนกลับคืน ฉันพบว่าตนเองยืนอยู่กลางถนนสายเดิม ไฟถนนส่องสว่างอย่างมั่นคง ข้อมือยังคงมีรอยเย็นชืด เป็นหลักฐานเดียวของคืนนั้น ผู้คนเริ่มเดินผ่านไปมา ไม่มีใครมองเห็นสิ่งที่ฉันเห็น ฉันหันกลับไปมองตรอกแคบ ที่ตอนนี้เป็นเพียงกำแพงธรรมดา หัวใจค่อยๆสงบลง แต่ความรู้สึกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ตั้งแต่คืนนั้น ฉันเรียนรู้ว่าความมืดไม่จำเป็นต้องซ่อนอยู่ในที่ลับ บางครั้งมันรออยู่ในคืนที่ร้อนที่สุด และเลือกเปลี่ยนชีวิตคนเพียงครั้งเดียว ฉันเดินจากไปพร้อมแสงเช้า รู้ดีว่าตัวเองกลับมา แต่ไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว